สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่เนย Food ค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยก็จะชวนเพื่อนๆทำกล้วยน้ำว้าเชื่อมกันค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยก็ใช้กล้วยน้ำว้าสุกห่ามค่ะจำนวนหนึ่งหวีนะคะ เราก็จะทำการปอกเปลือกออกให้หมดนะคะ ผ่าครึ่งแบบนี้ค่ะ หรือว่าใครจะหั่นเป็นท่อนก็ได้นะคะ ตามชอบค่ะ เราก็จะแกะเปลือกออกให้หมดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำกล้วยน้ำว้าของเราค่ะมาแช่ในน้ำปูนใสประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวขอทำให้เสร็จก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ กล้วยน้ำว้าที่เราแช่น้ำปูนใสเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ประมาณ สองถึงสาม ครั้งค่ะ เราจะล้างน้ำจนกว่าจะไม่มีกลิ่นของปูนใสนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็นำกล้วยค่ะ ใส่ในกระทะของเราไว้ ใส่น้ำตาลทรายลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ห้าสิบ กรัม ตามด้วยเกลือป่นค่ะ ครึ่งช้อนชา น้ำเปล่าค่ะ อยู่ที่ ห้าร้อยถึงหกร้อย มิลลิลิตร ค่ะ เราก็ใส่พอให้ท่วมกล้วยนะคะ ใบเตยค่ะ สองถึงสาม ใบ จากนั้นค่ะ เราก็นำไปเชื่อมได้เลย เราจะเชื่อมด้วยไฟอ่อนนะคะ เชื่อมไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้เราก็จะเชื่อมไปเรื่อยๆค่ะ ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ กล้วยเชื่อมของเราก็เดือดแล้วค่ะ แล้วก็เปิดฝาได้เลย แล้วก็เชื่อมด้วยไฟอ่อนค่ะ เชื่อมไปเรื่อยๆจนกว่ากล้วยของเรานะคะ จะมีสีแดงตามที่เราต้องการค่ะ อย่าใช้ไฟแรงจนเกินไปนะ ไม่งั้นน้ำเชื่อมของเราจะไหม้ได้ ตอนนี้นะคะ กล้วยของเราก็เริ่มแดงประมาณนี้แล้วนะคะ เราจะใส่มะนาวลงไปค่ะ ประมาณหนึ่งซี่ค่ะ เพื่อให้น้ำตาลของเรานะคะ ไม่ตกผลึกค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเชื่อมต่อไปเรื่อยๆจนกว่ากล้วยของเรานะคะ จะมีความสีแดงขึ้น แล้วก็น้ำเชื่อมของเราแห้งขึ้นค่ะ เราก็กลับด้านของกล้วยนะคะ ให้มันสีแดงทั่วถึงกันค่ะ อันนี้ยังใช้ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็เชื่อมต่อไปอีกเล็กน้อยนะคะ เราจะเชื่อมจนกว่ากล้วยของเรามีสีแดงเพิ่มขึ้นกว่านี้ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ กล้วยของเราก็สีแดงตามที่ต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ปิดไฟได้เลย แล้วก็พักให้กล้วยของเรานะคะ เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยนำมาทานกันค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กล้วยน้ำว้าเชื่อมของแม่เนยค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยค่ะ เนื้อหนึบอร่อยมากกันเลยทีเดียวค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องแม่เนย Food ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ